างซ้ายลิมิตทางขวานะครับ ทวนจากแผนภาพนี้นะครับ เคยเล่าให้ฟังแล้วครับ วิธีการนะครับ อย่างเช่นครูสนใจข้อ3นะครับ ข้อ4ข้อ5เนี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้ ก็คือลิมิตทางซ้าย นะครับ ยกกำลังนะครับ พี่ดิปิดประตูให้พ่อก่อน โอเคครับผม ลิมิตนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นว่าลิมิตตรงนี้ x เป็น3นะครับ x เป็น3ถ้าจุดพิกัดจุดตรงนี้อ่านว่า x เป็น3 y เป็น2เล็งๆไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ x เป็น3 y เป็น4สัญลักษณ์ของมันคือลิมิตทางซ้ายนะครับ มาจากทางน้อยกว่านะครับ ก็ต้องวิ่งมาแวบมาหยุดตรงนี้ เอา y มาตอบ ก็เลยตอบเท่ากับ4นะครับ นะ ก็เลยมีค่าเท่ากับ4นะ เพราะฉะนั้นตอบทางซ้ายเป็น4ขณะทางขวานะครับ ทางขวาดูยังไงดูสัญลักษณ์บวก ยกกำลังบวกใช่ไหมครับ ก็วิ่งมาเวฟเฮ้ย ตรงไหนกราฟ เฮ้ย กราฟมันเคลื่อนนิดนึง ถึงว่า กราฟเคลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เป็น2ตอบ2แต่ซ้ายขวาไม่เท่ากันจึงตอบ ไม่มีค่า นี่คือเมื่อคาบที่แล้วเราเจอกันประมาณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยให้ไปดูนะครับว่า ต่อไปถ้าเป็นฟังก์ชันมานะครับ เรียนเปิดตัวอย่างที่12ดูนะครับ ในหนังสือเรียนของเรา นะครับ ตัวอย่างที่12เจอไหมครับ อยู่หน้าที่อะไรนะ ตัวอย่างที่12เคยสอนไปแล้วนะไปดูซิตัวที่2หน้า133นะครับ ใครที่มาช้าจะได้ทันหน่อยนะครับ หน้า133จงหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้4เรียนก็แยกไปเลยครับว่าเนื่องจากว่ามันมีเครื่องหมายมากกว่า อันนี้อ่านว่ามากกว่า มากกว่าเนี่ยเอาไว้หาลิมิต ทางขวา ส่วนน้อยกว่าเนี่ยนะครับเอาหาที่ลิมิต ทางซ้าย ทางขวาคือยกกำลังบวก ทางซ้ายคืออย่างลบนะครับ เราก็เริ่มเลย 1.1 นะครับ เราต้องไปหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้4ทางซ้าย ทางซ้ายแสดงถึงว่าเนี่ยทางซ้าย ต้องเอาเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ จึงเลือกมาเลยได้เป็น อันนี้สอนแล้วนะ ทันไหมใครที่จำไม่ได้ดูเลยนะครับ น้อยกว่าก็เลือกแล้วครับ นี่ครับเลือกตัวนี้นะครับ เป็น8ลบ 2x เมื่อ x เข้าใกล้4ไม่มีซ้ายขวา ถ้าเราได้ฟังก์ชันมาอย่างนี้แล้ว จะไม่มีคำว่าซ้ายขวา นะครับ พร้อมแทนค่า แทนได้แทนเลย ถ้าแทนไม่ได้ก็ดิฟเอา เหมือนก่อนหน้านี้นะครับ แต่ปรากฏว่าอันนี้มันแทนได้นะครับ ก็แทนได้เท่าไหร่เราก็เป็น8ลบด้วย4คูณ2ก็เป็น8มีค่าเป็น0นี่คือทางซ้ายหาค่าได้เป็น0ต่อไป 1.2 เราเข้าไปหา ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 4 ทางขวาแบบนี้นะครับ ก็ได้เลยก็จะได้เป็นลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 4 ทางขวาคือเครื่องหมายมากกว่าก็เห็นแล้วครับนี่เครื่องหมายมากกว่าก็หยิบชุดนี้มาวางเลยนะครับเป็นในวงเล็บรากที่ 2 ของ x ลบ4นะครับแทนค่าเลยนะเป็นรากที่ 2 ของ4ลบ4ซึ่งมีค่าเป็น 0 เกิดอะไรขึ้นเอาก็ทางซ้ายก็เป็น 0 ทางขวาก็เป็น 0 เมื่อซ้ายและขวามันเท่ากันนะครับเราค่อยไปสรุปว่าเพราะฉะนั้นที่โจทย์ถามหาลิมิตของ f(x) นะครับที่ x เข้าใกล้ 4 มันเท่ากันก็เอาอีเท่านั่นแหละมาตอบนะครับจึงได้เป็นว่าลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้ 4 มีค่าเป็น 0 จบเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคือเธอต้องมองว่าทางซ้ายเป็นไงทางขวาเป็นยังไงนะครับอ้าวเปิดในหนังสือเรียนเลยนะครับเปิดหน้า135หน้า135นะครับอันนี้ทำไปแล้วแต่วันนั้นกลัวว่าจะทำไม่ถูกนะครับฟ้าครึ้มด้วยนะไม่รู้ว่าได้เข้าเรียนครบไหมนะไปดูข้อที่1ถ้าอันอื่นที่ไม่ใช่2ไม่ต้องหาซ้ายขวาถ้าตัวอื่นที่ไม่ใช่2ไม่ต้องหาซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับในข้อ4นะที่ให้ไปทำเองนะในข้อ4นะครับถ้าหากว่าที่ไม่ใช่0กับ2ไม่ต้องหาซ้ายขวาแทนค่าเป็นจริงช่วงไหนตอบได้เลยแต่ถ้าเป็น0กับ2ต้องหาซ้ายขวานะครับต้องหาซ้ายขวานะครับว่าแล้วก็ไปลองทำข้อ3กันนะครับข้อที่3ให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางซ้ายคือน้อยกว่านะครับก็นี่เลยครับเครื่องหมายน้อยกว่าก็เลือกเอานะครับเลือกได้แล้วจึงได้เป็นลิมิตของ x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้2ไม่ต้องมีซ้ายขวานะครับไม่ต้องมีซ้ายขวาแล้วก็แทนค่าได้เลยนะแทนค่าได้เลยก็แทนค่า x เป็น2ก็มีอยู่2ลบออก1ก็ตอบ1ก็แล้วกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็น1ต่อไปข้อ2ทางขวาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ทางขวานะครับทางขวาก็มากกว่าไม่ต้องสนใจขึ้นมาเท่ากับนะครับเจอแล้วเลือกเลยเป็นลิมิตของไปไหนมาคุณทวัฒน์ตั้งนานเลยเกือบทั้งสัปดาห์มั้งคุณทวัฒน์ไปไหนมาตื่นไม่ทันนี่หรือยังไง
ตามนั้นเลย
โอ้ยนอจะเล่นเกมดึกมากนัก 6 นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับ x เข้าใกล้2ปรากฏว่า โอ้ข้อ4นี่เราต้องไปทำที่อื่นแล้วนะข้อ4ต้องลบทิ้งแล้วถ้างานถ้าเป็นอย่างนี้ ลบทิ้งเลยข้อ4อ้าวล่ะนะครับแทนค่าต่อเลย เพราะฉะนั้นก็แทนค่าก็เลยกลายเป็น4ลบด้วย8บวกกับ6นะครับเป็น10 10ลบออกนะครับเหลือ2นี่ทางขวาเป็น2ผลปรากฏว่า ฝั่งนี้2ไอ้ฝั่งนี้1ฝั่งนี้2ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อ3จึงตอบ เท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่จุฑามาศหน้าที่เธอตอบเลย เวลาไม่เท่ากันตอบว่าไง ไม่มีค่านะครับจุฑามาศเขาจะตอบได้อย่างเดียวเนี่ยไม่มีค่า <laughs> คุณเลนนะต่อไปข้อที่4ข้อที่4ข้อที่4ให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0เข้าใกล้0เราต้องไปถามตัวเองแล้วตอนนี้นะครับถ้าแทน x เป็น0มันเกิดอะไรขึ้นถามตัวเองว่า0มากกว่า2ยอมรับได้ไหมไม่ได้ยกเลิกไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ 0น้อยกว่า2รับได้ไหม ได้0ก็น้อยกว่า2ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับจึงเป็น ลิมิตของ x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้0เราต้องเลือกก่อนนะครับเลือกก่อน ก็แทน0ลบด้วย1จึง มีค่า เป็น ลบ1เสร็จเรียบร้อยมีใครสงสัยอะไรไหมครับได้ลบ1และสุดท้ายข้อ5ลองคิดเองซิเรียนคิดว่าจะตอบเท่าไหร่ครับ ข้อ5ข้อ5ก็ต้องกลับมาดูว่าแล้ว5เป็นไง5มันเป็นเยี่ยงไร5 5เป็นไงครับ5 5มันมากกว่า2เยี่ยมมากครับนี่ต้องรอให้ คือทุกคนไม่กล้าเปิดไมโครฟ้าผ่าครูเข้าใจอยู่นะครับนี่ ได้เป็น x กำลัง2ลบ 4x บวก6เมื่อ x เข้าใกล้5นะครับเลือกเอาเลยนะครับก็เลยตอบเป็น5กำลัง2เป็น25ลบด้วย5คูณ4เป็น20บวกด้วย6จึงตอบ11เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราไปลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับข้อที่4ซึ่งให้เธอทำมาก่อนแล้วนะครับ